สวัสดีครับอยู่กับผมช่องวัยรุ่นเจอไดนะครับวันนี้ วันนี้เราจะไปบ้านเสียแจมนะพอดี แมคคาเรนจมมานะ เอาพัน มันไม่ให้เสียแจมหรือเปล่าแล้วมันชวนผมไปตลาดละหันทรายนะมันจะเอาสิบล้อไป ดูดิมันจะเอาไปยังไงนะสิบล้อมันจะไปจอดตรงไหนวะ ตอนนี้มันก็รออยู่บ้านไอ้แจมนะ บ้านเสียแจมแก๊สซิ่งนะ มันให้ผมไปนู่นนะ ผมก็เพิ่งเลิกงานมาพอดี พอดีมันมาแล้ว หลังจากมันหายไปอยู่โคราชมาสองสามวันนะมันไปวิ่ง วิ่งมันของเถ้าแก่หรือเปล่า นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะพาผมไปเดินตลาดนะมันว่ามันจะเอาสิบล้อไปนะทุกคนนะ แล้วตลาดหันซ้ายมันแคบนะ มันจะเอาสิบล้อไปจอดยังไงวะ นั่นเลย ผมกำลังไปแล้ว ผมจะเอารถกระบะแม่ไปนะเพราะว่ามันกลางคืนแล้วมันมืดแล้วก็หนาวด้วย ดูผมยังไม่ถอดชุด ไอ้ทำงานเลยผมเพิ่งมาจากทำงานพอดีนะครับ โอเคครับผม นี่ก็ทางไปบ้านเสียเก็บนะ ถึงคนเยอะมันก็ทางมันเปลี่ยวนะครับผม เอามอไซค์มาก็ มันก็ ยากนะมันมืดด้วยแล้วก็ หนาวด้วยนะ น่ากลัวครับทางนี้ ครับผม <laughs> เดี๋ยว ไปเจอกันอยู่บ้านเสียแจมแล้วกันนะผม
ก็
มา
ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วมันจะพามึงพาไปไหนนี่
ไปกินเอ่ออะไรวะ
ในเจเนน
ข้าว
ในเนน
นี่
กินข้าวต้มต้นลูกต้นลูก
กินข้าวต้มตัวรุ่งอยู่ร้านทรายกับแจมแก๊สซิ่ง
เฮ้ยรถในช่าง
เฮ้ย
ใช่ไหม
ช่างมาทำไงอ่ะไม่แบ่งมาเหรอ
เดี๋ยวโดนแล้วไหม
ช่างแบกมันมาไง
เบรกเบรกมันนะ
แบกมันมาสามกิโลไง
นางไอเจมนางไอเจมรู้เปล่า
หมดอารมณ์
อ่าพูดอะไรอย่างงี้
นางจะรู้อะ
นักอะไรนัก
ดังอย่างดีนะข้างๆมันเป็นป่าเนาะ
สตาร์ทสตาร์ท
อันนี้ไปอยู่โคราชกี่วันละ
อยู่โคราชโอ้
สี่ห้าวันเกือบอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
สิบวัน
อาทิตย์กว่าอาทิตย์กว่า
ถึงอาทิตย์ไหม
สิบวันหอยไหมใช่ไหม
ถึงอาทิตย์ไหม
ก็ไม่จำเลย
พวกมันไปเนาะ
เอ้า
ไม่ได้เจอกันตั้งแต่
ก็ไปตั้งแต่ออฟแลนด์ไง
เอ้ยตั้งตั้งแต่เกี่ยวข้าวไอ้แนนเสร็จไม่ได้เจอกันเลยนะ
ออฟที่ว่า
เออนั่นแหละ
ใช่ใช่
กลางวันวะ
ทำไมคุณจะมีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่วะ
อันนี้ก็จะเข้าละหารทรายแล้วนะครับผม
อันนี้เข้ารหัสซ้ายครับผมนะครับ
เจ๊
มาขาย
อันนี้เอาสิบล้อมามึงคิดว่าจอดได้ไหมแถวตัวรุ่ง
คือที่เราเอาสิบล้อมาคือ
มาขายสูตรให้เจ๊ เจ๊จะมาขายต่อ
เอา ต้นมันมาลงละหันทรายพอดีแล้วก็
ใช่ไหม
ผมไม่เคยขาย
มากินพอดีนะ
มันกี่ต้นสองต้น
ไม่เคยขายตัวให้ใครดอก
สองต้นหาอะไรคอยแจมกี่พันนะ
เสียศักดิ์ศรี เสียศักดิ์ศรี
สามพันน่ะ
อันนั้นละ
สามพันต้นน่ะ
เอาเอามันมาลงหอยแนนกี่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 ต้นอีแนนแนนมึงจะปลูกมันกี่ต้น
อะไรนะสองพัน
ไม่ไม่จ่ายเงินผมเลยนะเสียแจมอ่ะ
ก็ไอ้แจมอ่ะไอ้แจมแจมเท่าไหร่
เสียศักดิ์ สามพัน
สามพันจ่ายกี่ร้อยห้าร้อย
โอ้ห้าร้อยไรแหกสองร้อย
ห้าสองร้อย โอ้เกินไป
ว่า ว่า
นะ
ว่าจะไม่ให้ด้วยซ้ำอ่ะ
เออ
ถ้าพูดเงี้ย
อันนี้มืดไหมมืดไหม
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ถ้ากูรู้พูดเงี้ยกูไม่ให้หรอก
มันมองไม่เห็นทางกลัวมันขึ้นพุท
ติดติดก็มาถึงร้านเนื้อย่างแล้วครับ ตลาดไม่ได้เดินครับเนื่องจากตลาดปิดแล้ว แต่มันขับ
ตลาดเขากลับบ้าน
มันขับสี่ล้อมาทำอะไรนะมากินเนื้อย่างอยู่ร้านเนื้อย่างมันดู <laughs> เขามองเต็ม
อ้าวก็ลงมันเสร็จแล้วอ่ะทำอะไรกันได้ตัว
ดู ใช่ไหม แล้ว
ไปนี่
ต้องจะไปไหนนี่
แล้วแต่เพื่อนเลย
อ๋อเขาก็ต้องตีโค้งตีวงนี้หัวหน้าเอ้ยมีหยังบ่ล่ะแจมเบิ่งแน่วะ
กลับรถ
อยากดูดิมีมีดินอ่ะ
ก็มีดอก มีมีดิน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 
มีดิน
มีไหม
มีดินไม่อยาก
มีคนโสดไหม เท่านี้ใครโสดบ้าง
อย่าเหยียบไอ้แม็กอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
มีกูโสด
เยี่ยมหยัง
อืม
เหยียบดิน
เอา
เอา
เดี๋ยว
หามึง
อย่าเหยียบดินแล้วที่มึงวิ่งอยู่บนไหนบนไม้อีกนี่
กูจะบอก จะบอกเอง
ในเรามันอยู่ร้านต้นเนื้อย่างลานทรายนะ
เอาเอาบัตรเครดิตไปรูด
เฮ้ยแต่เพื่อนกูไม่มีตังค์นะเพื่อน
ใครนี่ไอ้แม็กนี่นี่
บัตรเครดิตดูเนี่ยแม่กู
เฮ้ยเพื่อนกูไม่มีตังค์ดิ
บ่บ่
ไปทำอะไรผีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรหาเมียกูให้เมียกูโอนเงินให้ก่อน
ได้กระเป๋ากู
ที่รักมานี่ถึงกล้อง
เดี๋ยวให้เมียโอนเงินมาให้จักสองพันพออยู่ปะ
เพราะว่าไอ้แม็กมันหึงเลยกูไม่อยาก
โอ้ยเขาบ่หึงดอก
ใช่ไหม
เออคืออะไร
ก็หึงกันเลยเนี่ยก็คนเขารักกันก็ทำไมก็หึงกัน
คืออะไร
ที่ไปหึงกันยังไม่ได้มีหยังกันบัด
ทำไม
ใช่ไหม
ถ้าแจมไปก็แจมมานะ
ไป
แบบ
ลงครับลง
มึงบอกให้เป็นประเด็นเดี๋ยวเขา
ไป
ไม่เอา
ลง
ก็ด่ากู
โทรศัพท์ใส่กระเป๋าดิ
ลงไปแนน มึงอะลงไป มึงท่องแล้วไปแนน
กระเป๋านั่นกูรอ
กระเป๋าไหนเพื่อน
โอ้ยกูกับมี
กระเป๋าคนกระเป๋าตังค์อะ
ไปลงไปก่อนไป
ไหนไอ้เฮ้ยเดี๋ยว
คุยเดียว
แม่กูอยู่ไหน
แล้วก็ถึงแล้ว นี่ครับไม่ได้โกหกครับร้านเนื้อย่างครับนี่ครับสิบล้อ
แจมเมตรล่ะ
เออไม่ใส่ดอกไงเขาบอกไปก็ไม่ใส่อยู่หรอก
ไม่ต้องใส่ ไม่เขาเขากินไม่ได้ใส่เม็ดกิน
สิบล้อ เฮ้ยแม่เราไม่มีแก้มเขาไล่ออกจากร้านนี่
ไม่เป็นไรเราเขาไม่ได้ใส่เม็ดกิน
เราผู้สารนั่งกินตรงนี้ก็ได้
มีไหม
เราผู้สัตว์ขอขอสารข้าวหนึ่งไปนั่งกินขนม
ไม่เป็นไรกูมีเม็ดแล้ว
อันนี้
เฮ้ย
ดูก็ทำแมท
เมทบเมทบ
กูว่าไม่มี
แม่รีวิวแม่วันนี้
หันมาดิ
รีวิวแม่ ไม่เอาอีกแล้ว
แน่
เดี๋ยว
ตำรวจ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เราเกี่ยวอะไรตรงนี้
เฮ้ยนั่ง
เอาตอนนี้ก็
ถ่ายรูปดีไหมไอ้ต้นถ่ายรูปดูไอ้ต้นก่อนเร็ว
มานั่งกินเนื้อย่างกันนะครับ นี่ขอดูขอดูเนื้อย่างหน่อยเนี่ย
ถ่ายรูปกันดิ
นี่เป็นไง
ถ่ายรูปใหญ่เนี่ยดิ รูปหนึ่ง
แจ่มกระซิ่งครับนี่แม็กกระดิ่งจงครับ
เอา
ไม่นั่งใกล้แฟนเหรอเพื่อน
ไม่ต้องคนข้างหน้าใครก็ได้
เอ้ยไม่นั่งใกล้
นี่เพื่อนกู
ใช่ไหม
มึงรู้จักเพื่อนกูเปล่า
ใช่ไหม
เออรู้แบบโอ้
ใช่เพื่อนกูเปล่าเพื่อนยังไงเนี่ย อ่าแม็กกระดิ่งจงกับแนนบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะฮะแต่ผมว่าไม่ใช่แล้วมันก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ ใช่ไหม เอฟ ซี ใครคิดเหมือนผมครับเม้นมานะ
โอ้ยไม่มีใครคิดหรอก
เอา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 พูดดิ
มึง
ไม่มีใครคิด
ทุกคนว่ะ
มันว่ามันว่าไม่มีใครคิดเหมือนผมนะแต่ผมคิดว่า
จับมา
แม็กจับมา
มันสองคนเป็นแฟนกันนะ
จะลง
มาดิทุกคน
โอเคป่ะ
กูจะลง
ถ้าถ้าใคร
อ้าว
หน้าปก
คิดเหมือนผมเม้นมานะ
โอ้ดีๆ
ไอ้แม็กทำทีนึง
มึงทำได้ดีนี่
ทำอะไร
เอา มึงจะเห็นขนาดไหนเว้ย
มึง มึงอย่ามานี่กับกูนะ
เออเอาเอา
ตอน
ใช่ไหม
เขาก็ไงดิมึงอ่ะ
ไม่เอา
เอา
ทำอะไรกัน ไอ้จ้า
เออแค่นี้เอง
ไอ้จ้าดูจากกันที่กระทำ อ่าสัตว์
มาแล้ว
กระถางใหม่อุ้ย
เสร็จแล้ว
เปิดแมสนะมึงอ่ะ
อันนี้
ทำไม
เพื่อน
โควิดมันเยอะไม่เห็นก็มีมีโควิดเลย
มึงไม่ต้องกินเลยไอ้สัส
อันนี้
โควิด
อันนี้
เจาะรูให้มันเจาะ
แนน
อะไรแบบมึงไม่ต้องย่อหรอก
ฮะ
ไอ้แม็กพาไปอยู่คุณมันกี่วัน
มึงต้องย่อ
ไม่ได้ไป
อู้ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
ก็ที่ไป
เอาพักวันนี้
ที่ไปลงด้วยกัน
ไปวัน
จะบริหารหรอ
ไม่ได้ไปครับ
เดียว
ที่เราไป
ไม่ได้ไป
ไปวันเดียว
กินข้าวใช่ไหมเหนื่อยไหม
ไม่ได้ไปครับ
ไปวันเดียว
ไปไอ้เช่าแล้วกลับดิ
ไปนอน
ใช่ไหมถ้ามัน
ไม่ได้ไปนอนไม่ได้นอนครับผม
ไปนอนบน
ใช่ไหม
ไม่ได้ไปนอนไปแล้วก็กลับก็คือบอกว่า
ใช่ไหมอ๋อรับกันมาเล่นเฉยๆเนาะ
ตั้งเฉยเฉย
มาเล่นกับพี่เต๋าเนาะรับเพื่อนเนาะ เพื่อนฟงแฟนอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะครับผม ก็ไม่ยากนะ
แฟนกูไปรับ
แฟนไหนเอา
แฟน
ผมพูดดีๆนะ
ทหารครับทหาร
ตาในที่
เอง
หมด
ประชาชนอ้าวไม่ใช่
หมดอารมณ์
อารมณ์เลยอย่าพูดงั้นมันไม่ใช่หรอก
มันไม่ใช่ แล้วก็อันนี้ใครเป็นเจ้าภาพเนี่ยมึงไง แม็กกับเจนแนนนะเป็นเจ้าภาพนะครับมาเลี้ยงครับ
เออมันไม่ยากหรอก
เนื่องจากไปทำงานครับคิดถึงเพื่อนนะ แต่ว่าผมไม่มีเงินครับก็
ทำงานไงไม่มีเงินครับไอสัตว์มึงลาออกเถอะครับ
ก็ผมไม่มีเงินนะครับน้องๆผมก็ลองมาครับผม ไอตัวนี้ก็สายเป๊ะครับ ผมก็เป๊ะเหมือนกัน
ที่รัก
น
ขอบคุณมาก
ี่ที่รักนี่
นี่ได้ถือหรือเปล่าเนี่ย
มึงเห็นนี่ไหม
ได้ถือหรือเปล่า
และโม
หูฝาดไหมหูฝาดหูฝาดหรือเปล่า
เห็นไหม
ถ่ายด้วยกันสองคนเนาะ
นี่ครับผม ไม่หันหน้ามาเลยดิ เอฟ ซี คิดถึงเลยดูกูทำหน้ามันก็ตีนเนี่ยตัวนี้ นี่ดูกูทำ
มันฟัก
motherfucker โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพื่อนมาหานะครับนานแล้วจะสองอาทิตย์แล้วมั้งใช่ไหมไปกับสองอาทิตย์แล้วมั้งเนาะ
ไหน
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแนนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเจแนนเสร็จ
ผมไปประมาณสองอาทิตย์แหละ
นี่น
ไปสอง
ตั้งแต่เกี่ยวเกี่ยวข้าวเจแนนเสร็จก็
คิดถึงแต่ไอ้แม็กไม่คิดถึงกูเลย
ไอ้แม็กไก่แนนก็คิดถึงแล้วคิดถึงเพื่อนทั้งสองคนแล้วเห็นเพื่อนอยู่ด้วยกันสองคนก็ไอ้แจมด้วย
กูอ่ะเออเออไม่ไม่คิดเตอคิดถึงหรอก
ไอ้นี่มันอยู่ก็ ไม่ใช่
โอ้ไอ้นี่มันอยู่บ้านดบ
ไม่ใช่คิดถึงกู
มึงอยู่กับกูอ่ะไอ้จริง
มึงอยู่แต่ดบไง
ไม่ ไม่ใช่คิดถึงกูอย่างไงนี่
คิดถึง
กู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 เสียใจอย่าง
อุ้ย อุ้ยไอ้แจมมึงเอาเส้นมาย่างนี่อุ้ยดูเขาเอาเส้นมา
ไอ้ไอ้นี่มึงไม่รู้เรื่อง
โอเคครับ <laughs> สำหรับเพื่อนนะครับเอ่อ
ไอ้แจมมึง
อยู่ห่างกันครับเพิ่งมาเจอกันครับอันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่งไปรับตัวมาได้ครับเมื่อกี้เพิ่ง พี เค เพิ่งเสร็จหรือเปล่า
ยังยังไม่เสร็จ
เพิ่งปิดปิดชั่วคราวครับ
เพิ่งปิดพีเคนะ
ยังไม่กูยังไม่ทำอะไรเลยนะกูยังไม่ทำอะไรเลยกูด่ากูยังไม่เสร็จ
นั่ง
ครับผมอยู่กับเพื่อนแม็กนะครับ
ผมสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อยดิ เออถ่ายรูป
กูจะไล่สุดก่อนเลย
มันจะทำ
นะครับผม
กูจะไล่สุดติ๊กต็อก
เดี๋ยวเอ่อ
อย่าเริ่มมีเขาเริ่ม
ก็ประมาณนี้ครับผม
อัพเลเวลเลย
นานๆเพื่อนมาทีนะแล้วจะไปวันไหนอีกจะไปวันไหนอีก
อัพเลเวล
ไปไปไหน
เราจะกลับโคราชคืนไหนหรือว่าอยู่อยู่นี่แล้ว
ไม่ครับผมก็จะไปล่องแล้วครับ
อ๋อวิ่งลงแล้วโอ้ยก็ไม่ได้เจอพวกกูสองคนไหนแกมันจะหนีเราอีกแล้วป่ะเพื่อน
ใช่ใช่ แต่ว่าคิดถึงคิดถึงนะครับ
เดี๋ยวมันก็มา
ใช่ไหม
เจอกูนี่
มาปลูกมันเนาะ
มันขาดเราไม่ได้หรอก
แน่นปลูกมันนะ
หาถูกมัน
ซึ่ง ขาดตัวเจมพ่อไอตอนไม่ได้นะเพราะว่า
ชวน ชวนกูปลูกไหม
ทำไมรู้ไหม
ใช่ไหม
เอาไปดูนี้
ครับ
เพื่อนรักไงทิ้งกันไม่ได้หรอก
ทุกคน
นี่อนุบาลนะครับผมนะ
บอกให้
มึงพูดด้วย
ครับ
ก็
อนุบาลก็
สวัสดีนะครับสวัสดีคนดู
ชิว
ไม่มีคนดู
ๆโอเคครับ
อุ้ยทำไมเนี่ย
ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้ก็ขอตัวไปแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
แน่นเดี๋ยวนะดิบ๊ายบายหน่อย
ฮะ
ไปแล้ว
จุ๊บ
บายบายครับจุ๊บจุ๊บ
เออฝากช่องแจมกัตติ้งแล้วก็แม็กกริงเจอแล้วก็ติดตามช่องวัยรุ่นจะได้นะบ๊ายบาย
ของกูด้วย
ไปแล้ว